สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้เราจะมาทดสอบความฝันกัน ทดสอบยังไงคะพี่ เราจะทดสอบว่าการนอนข้างถนนจะทำให้เรามีความสุขหรือไม่ บ้าไปแล้วพี่จะมานอนข้างถนนทำไมคะเนี่ย เขาว่ากันว่าถ้าเรานอนตรงนี้มันจะทำให้เราฝันถึงอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่างคืออะไรโอ้รอผมก่อน มาลองดูกันว่าพี่จะฝันถึงอะไร เฮ้ยนี่ความฝันปะเนี่ย พี่คะดูตรงนั้น
สวัสดีเจ้าพวกมนุษย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ความฝันของข้า <laughs> อ้าวจะรีบไปไหนเรากลับมาก่อนเซ
นี่มันความฝันบ้าอะไรเนี่ยดูสยองเกินไปแล้ว พี่คะอย่าเพิ่งรีบไปสิคะรอหนูก่อน เฮ้ยเราว้ามาที่ไหนกันล่ะเนี่ย เจ้านายดูตรงนั้นดิมันมีประตูอะไรบางอย่างด้วยนะ ลองเข้าไปดูไหมก็ดีนะคะพี่แต่ตอนนี้หนูอยากตื่นแล้วเนี่ยใจเย็นก่อนนะทุกคนพี่คิดว่าที่นี่เนี่ยมันต้องมีอะไรแปลกๆรอเราอยู่อีกแน่ๆเลย แต่ว่าหนูกลัวนะคะไม่ต้องกลัวหรอกอยู่กับพี่พี่เชื่อใจได้รับรองเลยนะว่าพี่จะปกป้องทุกคนให้ปลอดภัย แน่ใจแล้วครับ เฮ้ยทุกคนตรงนี้เหมือนมีทางไปต่อนะ ลองเข้าไปดูดีกว่า อะไรคะเนี่ยตกใจหมด พี่ก็ตกใจเหมือนกันเนี่ยไม่เป็นไรนะทุกคนมันเหมือนจะเข้าไปได้นะแล้วไงต่อคะเนี่ยหุยมันมีกระดาษทิชชู่เต็มไปหมดเลยอะ ห้องนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย พี่คะหนูได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงอะไรอะพี่ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยนะ ดูเหมือนว่ามันดังมาจากโถส้วม โถส้วมเหรอตรงไหนอะข้างหลังพี่ไงคะนั่นไง โอเคเดี๋ยวเราลองนั่งโถส้วมดูนะ ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนมีแต่กระดาษทิชชู่อะ พี่คะนั่นนั่นนั่นมัน สวัสดีมนุษย์ สนใจใช้งานเราเปล่า โอ้ยผีหลอก ผีกระดาษทิชชู่หลอกรีบเห็นก็เถอะพี่คะโอ้ยนี่มันฝันอะไรเนี่ยเฮ้ยพิสดารไปหมดแล้ว เคยไหมคะทุกคนเวลาที่เราฝันน่ะเราก็มักจะหลุดไปอีกโลกนึงเลยอ่ะพี่นะเคยฝันว่าตัวเองออกนอกอวกาศด้วย หรือว่าพวกเราควรไปหาหมอคะพี่ พี่ว่าในแบบนี้เนี่ยมันทำให้ความฝันของเรา <laughs> ดูผิดเพี้ยนนะเนี่ยเอาละค่ะห้องนี้เนี่ยมันมีประตูเปิดอยู่นะลองเข้าไปดูกันดีกว่า เหมือนมันจะมีสวนอยู่ข้างในเลยค่ะพี่ขา เออทุกคนใช่ แต่ตรงนี้นะประตูบานอื่นคือมันไม่เปิดเลยนะคะ พี่จะยืนตะลึงอะไรคะเนี่ย พี่กำลังลังเลว่าจะเข้าไปดีไหม อ่ะลองเข้ามาดูมีอะไรอ่ะ พี่ครับตรงนี้ผมเห็นอะไรบางอย่าง อะไรหรอตรงก้อนหินตรงนั้นอะไรอ่ะ หวัดดีมนุษย์ ฉันจะบอกอะไรให้นะ พวกเธอไม่ควรอยู่ที่นี่ ถ้าอยู่อีกหน่อยแล้วก็ รับรองได้ว่าพวกเธอจะต้องโดนสาป และจะต้องกลายเป็นแบบฉัน ขอขอขออาหารหน่อย เอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วทุกคนใครจะอยู่ก็อยู่ไปพี่ไม่ขออยู่แล้ว แล้วพี่จะไปไหนคะ ไม่รู้อ่ะมันต้องมีประตูบานนึงแหละที่ทำให้เราออกจากที่นี่ได้ พี่คะประตูอยู่ทางนี้ เฮ้ย มีแสงสว่างตรงนี้ทุกคนเฮ้ยข้างในนั้นมันมีดวงตาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เข้าไปเถอะครับ เฮ้ย แสบตา ดูเหมือนที่นี่จะเป็นสวงสวรรค์เลยอ่ะใช่สวรรค์หรือเปล่าอ่ะทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวรรค์ชั้นเจ็ด เจ้าพวกมนุษย์กระจิตริดถ้าพวกเจ้าอยากจะอยู่บนสวรรค์พวกเจ้าจะต้องมาเป็นทาสข้าเป็นเวลาหนึ่งร้อยปี เฮ้ยจะรีบไปไหนกลับมาเป็นทาสของข้าก่อน
โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยแล้วเนี่ยอะไรอ่ะหรือว่าที่นี่จะเป็นนรกพวกเราตกนรกแล้วเพราะว่าเมื่อกี้นี้พี่ไม่ตามตามคำสั่งของเทวดา เทวดาอะไรหน้าตาเป็นแบบนั้นเฮ้ยอะไรอะ ประตูสีแดง เฮ้ยเอาไงดีอะพี่คะรีบๆเข้ามาอย่าช้าเดี๋ยวหมดเวลา แต่ประตูนี้มันดูแปลกๆนะนั่นไงว่าแล้วเชียวโอ้ยมันมีดวงตาอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย เอาไงดีอะจะไปต่อหรือว่าจะหยุดดูพวกมันต่อไป ไม่รู้อะ แต่ว่าดูเหมือนพวกมันไม่ทำอะไรนะพี่ครับมาเร็วโอ้ยแล้วนี่อะไรอะเจ้าสาวตาเดียวแล้วนั่นอะไรอะบันไดสวรรค์ แสดงว่าเมื่อตะกี้นี้เราเราตกนรกป่ะทุกคนแล้วตอนนี้คือแบบเราขึ้นสวรรค์เหรอ เออนี่คือสวรรค์จริงๆเลยครับเนี่ยดูดิบันไดแล้วอันเนี้ยมันเป็นแบบท้องฟ้าใช่ปะ มันก็น่าจะเป็นบันไดลอยฟ้า เอ้ยผมไม่เคยได้ยินบันไดลอยฟ้าเคยได้ยินแต่เออ แล้วนั่นอะไรอ่ะดวงตามีปีก พี่ว่าเราอยู่ที่นี่นานไม่ดีแล้วทุกคน พี่อยากจะรีบตื่นจากที่นี่แล้วนะคะเนี่ย ที่นี่มันดูสยดสยองเกินไปอ่ะ
พี่คะ รีบไปกันดีกว่า
ทางไหนอ่ะ
เฮ้ย หลังจากที่เราขึ้นไปบนสวรรค์เราก็ตกมาสู่ท่อน้ำโสโครก แล้วเราก็มาผุดที่ห้องอะไรก็ไม่รู้ และจากนั้นเราก็ไปโผล่ที่เออคล้ายๆสระว่ายน้ำหรือท่อน้ำก็ไม่รู้ และจากนั้นเออเราก็ตกลงไป
เฮ้ย ฉันยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
และหลังจากนั้นเราก็ยังไม่ตื่นจนถึงทุกวันนี้
เหมือนที่นี่จะเป็นบ้านคนเลยอะ แต่มันแปลกมากเลยนะ ตั้งแต่เรานอนข้างถนนใช่ป่ะ เราก็มาผุดมาเกิดที่นี่
พี่คะเรายังไม่ตาย
เออ นั่นน่ะดิ หรือว่าร่างของเราจะไม่มีแล้วอะ พี่ว่าเราต้องรีบหาทางทำให้ตัวเราตื่นขึ้นมาให้ได้นะทุกคน นี่มันรังอะไรอะ
พี่คะอย่าไปยุ่งกับมันเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันกินเราเฮ้ยมันดูดเรา
พี่คะดูตรงนั้น
เอ้ยใครก็ได้ปลุกพี่ที พี่ครับตื่นแล้วน้ำท่วมแล้ว โอ้ยน้ำท่วมจริงด้วย เอาเฮ้ยน้องเป็นไรปะเนี่ย
เออผมลื่นครับ ทำไมไม่ปลุกหนูเลยสักคนเนี่ย